แล้วแต่มาแก่
พี่เนี่ยไปอาอยู่
รออยู่เนี่ยเราจะเข้ามาสักกี่มินิ
โลหรือเนี่ย
มันมากอกูออกไปชิว ชิว
โอเคเห็นเข้ามาแล้วเห็นเข้ามาแล้ว เดี๋ยวถ้าเราก็ถ้าเข้ามาแล้วอย่า restart ใหม่
กูให้อะไรไปวะนะ
ยิงเสียวยิงโดนปั่นชิบหาย
เล่นต่อเลยก็ได้นะ
ไม่
เนี่ยคนเข้ามาแล้ว
คะแนนจะไม่เท่ากัน
ไม่ไอ้คะแนนตรงนั้นอ่ะมันนับแค่สกอร์ด่านสุดท้าย
โอเค ถ้าว่างั้นนะ
อุ้ยโดนได้มันแต่นั่นเลย
เรียบร้อยอยู่คนเดียวด้วยนะเนี่ย
ไม่ช่างแม่งไปไหนล่ะ
เอ้า อะไรเหรอเนี่ยคุณกัน
เอ้า ไม่เป็นไรเลยไม่ช่างมันไปไหน
โอ้ย
เรียบร้อย ใครโดนน้ำเขียวนั่นน่ะ พีเหรอ
น้องจะไปไหน ทางนี้ go up อ๋อเขาบอก
ชัดดื้อ
ให้ go up แล้วที่ไปกดแล้วพอปุ่มแล้วเรียบร้อย
กูลืมเส้นทางแล้วต้องไปไหนต่อวะประมาณมั่วๆไปก่อน
มันต้องกลับไปประตูใหญ่
โอเคไปกดปุ่มให้แล้วนะไอ้ปุ่มนั้นน่ะปุ่มมึง
แล้วจุดๆนี้นะครับผมระแวงไปหมดแล้วครับทุกอย่างอะไรที่เขียวๆกูระแวงหมดแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้ยติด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  เอาตรงนะพอเวลาเห็นตัวละครเวลาพี่เนฟเล่นตัวละครในลิสต์ทีไรผมแม่งชอบสับสนว่านี่ auto หัว
อุ้ยเฮียมึงขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว
ฟาดมันฟาดทำไมจะยิงทำไมฟาด
ฮะ have to make fix อีอะไรวะเนี่ย ได้ซ่อมมันแล้วอะไรวะเนี่ยพี่เนฟไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่มั่งเนี่ย
อุ้ย
ไฟมันร้อน
การโยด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 
อุ้ยแฉลงลอยได้อุ้ยนี่มันคลังปืน
มาขึ้นกันหน่อย ไหนคลังปืนไหน โอ้ว้าว
ของดีเขามี
แล้วมึงไปอยู่อะไรใต้น้ำกันหมดอ่ะ ยิงไม่ทะลุ
หรือว่ามันไปทางดักควายมาเนี่ย
อะไรวะเนี่ย teleport เหรอ teleport bottom แล้วก็ อะไรวะ เอาล่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ไอ้เชี่ยมึงแม่งวามาจากประตูไม่หว่า อันนี้อะไรอ่ะ
ทาง โหอันนี้มันสูงแน่เลย
เออ
อ๋อ
อ้าว ยังไงครับ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกำแพงแบบ
อุ้ย
ไม่ใช่กำแพงบีบอัด
อ่ะห้องกำลังเคลียร์ จะล่วงจะล่วง
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
อ๋อคุณดิเกตใจเย็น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 เออเฮ้ยลงลงลง
อย่าเหยียบหัวซอมบี้ ลงไปโอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยไหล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 เยอะเยอะ
แม่งไม่กูลงด้วยไอ้สัตว์ มัน
ผมบอกว่าลงไปเหรอ
ไปโอ้
น่าจะบังคับลง
อ้าวเฮียไม่ตายด้วย
ไอ้เหี้ยติด
กรุณากด spacebar ครับ
ก็ปิดบาร์แล้วเนี่ย เยอะ เอือ What the fuck how the fuck คุณดิเคขึ้นไปได้ไงวะนั่นน่ะ
ต้นไม้ทำปีนได้เหรอวะ ไอ้เหี้ยอันนี้คนสร้างเขาว่างมากหรือไง
เอ้าเจ็บไหมนั่นน่ะ
เสียเลือดด้วยไอ้เหี้ย
ถ้ารู้ว่าเจ็บจะขึ้นไปทำไม
เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไปเราก็ต้องเสียเลือดขึ้นต่อไป ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อารมณ์แบบอะไรนะคนสร้างห้องแบบ
โอเคสภาพห้องนี้เออวะกู
เป็นคนชอบปีนป่ายต้นไม้เปล่า
ว่าทีมงานตั้งใจแล้ว ต้องตี
อ๋อปีนเหรอ
แล้วก็ใครสังเกตที่กำแพงก็จะรู้
ทำไมวะ
โอ้มี trigger ด้วยไปเรียบร้อย
ผิดการ
เฮ้ยเจอห้องแล้วนั่นน่ะใช่ไหม
ปีนขึ้นไปไงวะนั่นน่ะ เออต้นไม้ดีดต้นไม้ดีดไอ้เหี้ยต้นไม้กูต้นไม้แม่งดีดกู เฮ้ยหล่น ตื้อ
ไอ้เคโดน นี่อะไรวะเนี่ย โอ้สายไฟดีนะเนี่ย
เออ
โอ้โห
เหี้ย
ตายไฟเสียด
ไอ้เหี้ยไม่มองไม่เห็น
ทางดีมันจะรอดเหรอวะปัด
ทางไหนก็รอด สุดท้ายมันก็เชื่อมกันด้วย
เอ้า
เอาไปกับ
เรียบร้อย
เฮ้ย
แทงเกิดแทงเกิด
แทงมา สองตัว
ตัวเว้ย
สองตัวครับสองตัว เควกด้วย เอาดู ยื
เย้ยลอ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 ย
อ
มึงดึงกูได้จังหวะเกิดอีกจิ๊บไง อ้าวขอบคุณ
ไปเลยไม่ต้องช่วย
อันนี้ค่อยดู
โอ้ยอย่าลุมกูไอ้เหี้ยปล่อยกู
ตัวหนึ่งตาย อุ้ย แอบสำรวจ หน่อย
ต้องเสือแล้วเว้ย
นี่อะไรวะ
เวกมา
เออ
เริ่มใหม่แน่นอน
นี่มีทางไปอยู่เหรอ
ช่วยได้เว้ย ก่อนตายฝากตัว
เฮ้ยนะ
อ่ะ
เออ
อ่ะ โอเค
เฮ้ยด่านนี้ยาวอยู่นะ ยาวอยู่ด่านนี้
อ๋อ
ไปไฟกับมัน ไอ้เหี้ยไปทันไอ้เหี้ยกูช้ากว่า
เนี่ย เอามาเว้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้ โอ้วิชใครมีมอลโตฟ อ่า
อันก่อนน่ะได้ อันก่อนน่ะได้
อ้าวยิงเพิ่ม
เอาโดนเฉย ลองงี้ฝ่ากองไฟดูด้านโดนเฉยเลย
อ่ะแล้วก็โดนคอฟ้าให้รวย
ไม่ ไม่ใช่
ลองไปสิครับรออะไร เบิ่มมึงคือลือ
Beware
โอเคยืมหน่อย
the Fusky Sandwich Man อีหยังวะ
เชี่ย
ใช่ต้องกาดีๆเลย
ก็ มันสบายล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเร็วไปอีกแล้ว
เอ้ย
เออแม่นเกิน <laughs> ไม่ว้าไปเข้ามาเอง ไม่ว้าไม่ว้า ขี้เกียจต่อมันก็อยู่นั่นแหละ
โอ้
ทุกคนงง กูก็งง ผีมาเดอร์
ซื้อใหม่ก็ได้
อ๋อผีติดประตู ที่อ่ะ
อื้อหือ
ไอ้เหี้ยเอ้ยช้าไป
ได้ละได้ละอ้าว มันต้องเลือกโอ้โหต้องเลือกตรงนี้ด้วยทำไม
มันมีไอ้นี่ไม่ต้องปิ๊งก็ได้มันมีไอ้นี่มันมีถาดมารับอยู่
อ้าวมัน
ไปข้างล่างเลย
ขาดอืม
ไปข้างล่างเลยแล้วไม่ต้องวาร์ปแล้ว
ขาด
ว้าวแล้วมันมีถาดลง
<coughs> easy
easy มา easy ฮะเออ
เก็บ
โอเคอ้าวยังไม่มีคนตกเลย โอ้ยกับดักเลเซอร์ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีเว้ย
เดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อนรอก่อนรอทุกคนมาก่อน
อยู่ว่าแถวนี้กัน ห้อง save อะใช่ป่าวะห้อง save จริงเปล่าไม่รู้
เอาไม่ทันแล้ว
ไปยืนให้ไปให้
เอ้ย เอาแม่มดเสร็จกูดิกูมีนี่อยู่
ไอ้โง่
อ๋อ
ไปเลย
โอเคไม่ต่างกัน
เคลียร์
ไม่ ต่างกันใช่ไหม
maybe clear
ไอ้เหี้ยทามที่ตายโคตรสวยเลยเหี้ย ชีฟ้า
ตรงข้ามตรงข้าม
ไอ้ยตรงข้ามนะตรงข้าม มาละ
ไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ยโอ้โหอย่างแรงไอ้เหี้ยอย่างแรง
โอ้ย
โอ้โห
จะ easy หรือระดับไหนแม่งก็ยิงแรงไอ้เหี้ย
โคตรแรงเลย easy ขนาดระดับ easy เนี่ยเปลี่ยน easy เลยไหมเนี่ยเปลี่ยนเป็น expert เลยเปลี่ยนเลยไปเลย คือเราต้องยิงให้ทันเหรอยังไง
น่าจะอย่างนั้นมั้ง
โอ้โหไม่ก็เกินไปนะ
ไอ้เหี้ยโอ้ชาร์จคาหน้ากูเลย
เฮ้ยอุ้ยเกือบโดนละ ข้างหลังมานะเด้อระวังด้วย แหมเมื่อกี้เกือบโดนดึงแล้วผมดีนะผมเห็นทัน
ตายตายจุดหนึ่ง
หลบก่อนหลบก่อน หลบแล้วหลบแล้ว
ตายตายเปล่าเอ้ยไม่เหี้ยไม่ตายเหี้ยออกตายแล้วดีกว่า
โอเครอ รอแล้วนะรอนะ รอยิงฝั่งนู้นแล้ว
ดูดิ เนี่ย
มาแล้ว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 
อีกตัวแล้วทีแล้วสั่งเกิด
โอ้โหเออ
เจอแล้ว ตายตายจุดหนึ่งไหม
กระดึบกระดึบ
ตายจุดหนึ่ง
กระดึบ กระดึบ กระดึบ
อืม
มีก็มีอีกตัวนึงโอ้ยเหี้ย
แก หลบมาก่อน
เออดาวสกิตี
ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวเพิ่งลืมนะเดี๋ยวเพิ่งลืมนะ
เออ โอ้เจ็บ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  เออโดนยิง เนี่ยข้างหลังโดนยิงมีข้างหลังด้วยนะ
มีข้างหลังเลยเหรอเนี่ย
อ่ะตรงจุดเริ่มต้นอ่ะ เออตรงนั้นอ่ะ
ตายมั้ง
ด้านซ้ายอ่ะเออนั่นด้านซ้ายอ่ะ
โล ด้านซ้าย นี่คือมันอยู่ฝั่งซ้าย <coughs> เป็นแสง เหี้ยกูจะแตกแล้วแตกประชาเจอ
ฉันว่าโอ้ยเยี่ยมไหม คุณกันความมาก่อน เอามาข้างนอกมาข้างนอกเอามาข้างนอกไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไม่ไม่ทัน
เหี้ย
เหี้ยโคตรแรงเลย
นี่ยิงไงวะ
เรายิงผีด้วยนะยิงผีไม่ตายว่ะเฮ้ยไม่ต้องยิงผีนะ ยิงมาเลยยิงมาเลย
อืม
ยิงผียิงผีไม่ตาย
กูโดน
หน้าตัวละครกันแม่งบึ้งตลอดเวลาเลยเว้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฮะอะไรนะ
หน้าตัวละครกันแม่งบึ้งตลอดเวลาเลย
อ้าวไอ้ฟรานซิสนะ
เอาเวลาเข้าละ
นะฮะ ตอนจอผมมันไม่ใช่ฟาซิสไง
อ๋อแต่หน้าแกมัน
เดี๋ยวหลังไลฟ์เดี๋ยวให้ดู
แต่หน้าแกมันมองแบวมากไอ้สัส
อยู่เชื่อคนด้านหลัง
ไม่
อ้าว
แปลกใจว่าแกเป็น
ออโต้มีผมนะโอ้ยพี่เนฟ
ไม่แปลกใจแกจะเป็นคิเมโนะไง แกเป็นคิเมโนะรุ่นสองต่อจากไอ้
เอื้อ
ไอ้ภู
เอื้อ โอ้โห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 
ไม่ ไม่พอว่ะ
โอ้
ยิง 11
ย what
โอ้เจ็บ เจ็บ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 
the hell
เดี๋ยว
What the hell
พี่
sorry อันนี้
กูต้องล้มมึงยังไงเนี่ย
แล้วต้องปาตึกกระแพงเนี่ยนะประเด็น
แต่ อยู่นั่นแหละเอออยู่นั่นอยู่นั่นไหมอยู่นั่นไหม
โอ้โหตาย
เหี้ยตายโคตรโหดโอ้ยเออ
อ้าวอ้าว
sorry sorry
ไอ้สัสไอ้สัสแกแกแกอ้าว
โอ้ sorry จริง โอ้ยตายดิ
รู้ทิศละ ผมรู้ทิศละ
เหี้ยผีแล้วผีอีก
อันนี้ อันนี้มันเขาเรียกสปอยล์มันฟักเกอร์
สบายจริง
โอเคเนี่ย got more activated
อ๋อโยนแล้วใช่ไหม
ไม่รู้กูเปิดก่อนเลยอ่ะ
ดูแล้ว
ถอยแล้วกูถอยแล้วอ้า
อ้าว
เออเออเออ
เรียบ เรียบเรียบ
อะไรเนี่ย
โยนสอยเดี๋ยว
เรียบ
โอ้ย ไม่เห็นแสง ไม่น่าปาไฟเลยเยี่ยมองไม่เห็นแสง อย่า
อ่า
จริง เนี่ยไม่ได้แกไม่เกิดอ่ะ
เนี่ยสัตว์ดีนะกูเห็นก่อนไอ้
ยัง เราตาย
แกเกิดแล้วแกก็นอนเก็บไอ้แกเกิดแล้วแกก็กอดไป
เหี้ย มึงจะหนีไปไหนไอ้สัตว์
หมดละตรงนี้หมดละ
บอกให้ดูเฉยๆว่าแมปมันไกลแค่ไหน
อี
เนี่ยใช้ของทนายนะเออไปเลย
เฮ้ยเอาไปไป
เออเออ
แบทบอลให้หน่อย
อ่ะ
ไม่บอก
เอายิงอ่ะเอายิงเลยเหมือน sniper ยิงเลย
เบสบอล แบทบอล
เป็นจักรยานละ
เออ
อ้าว
กันเธอเข้ามาเธอเข้ามา
พยายาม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 อยู่
ผมไม่เห็นแสงว่ะหาแสง
อยู่ด้านซ้ายสุดอะตรงแถวปากประตูอะเห็นไหม
เดี๋ยวขอยิงซ้ายสุดก่อน
แล้วตัวไอตัวอยู่ขวาสุดยิงยังโอเค
ซ้ายสุดดับแล้วซ้ายสุดดับ
โอเค
เดี๋ยวฝั่งไหนอ่ะ
อะไรฝั่งตรงกลางตรงกลาง
ขวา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 
เห็นแล้วละ
ไม่เอา
อืม
เงี้ยวบานมาแล้วเนี่ย
แสง
อันหน้าครับแพ็กเกจครับแพ็กเกจใหญ่อะ
ปาเกตนะ
บูมเมอร์บูมเมอร์
เออ อินดี้โฮมแพ็กเกจฟินิก
กระตกว่ะ ทำไรทำไรเนี่ย
โอเคครับไม่
ทำไร ทำไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขัดขัดจังกันไม่ยังก่อนยังก่อนเก็บไว้ก่อน
หายแล้ว อันนี้ยังไงต่อ
ขัดสิพี่จะได้สะอาดถ้าไม่ขัดก็ไม่สะอาดดิ
เออไม่ได้ไม่ได้ไปทาง
อุ้ยจ้ะ
มุกอะไร
อื่นไปทางอื่น
มุกอะไรวะ
อุ้มแมมแมมแมม
เออ
เออไปทีละคนทีละคน
พอๆกันแหละเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่เฮล
What
มันพอๆกันแหละเนี่ยเว้ย
What did that
ว้า
โดดได้
จะได้ใช่ไหม
วฉันรักปลากลัวมากเลยว้าว
น่าจะตรงกลางเปล่าตรงกลางเปล่า
ฝาได้ฝาได้ใช่ไหม
ปล่อยไม่ได้ตรงกลางได้ไหม